ฮือฮา ซากกระดูกใต้เจดีย์ ทุกคนคิดว่าเป็นพญานาค ก่อนหน้านี้มีการเผยแพร่ภาพออนไลน์ ว่ามีซากกระดูกสัตว์เลื้อยคลานใต้ฐานพระมหาเจดีย์ วัดเขมาภิรตาราม ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบพระมหาเจดีย์สมัยอยุธยา สร้างในสมัยพระเจ้าอู่ทอง ขนาดกว้างประมาณ 25 เมตร ยาว 25 เมตร สูง 30 เมตร ใต้ฐานเจดีย์มีช่องความสูงประมาณ 1.5 เมตร จำนวนหลายช่อง สามารถเดินเข้าไปถึงช่องสูงใจกลางเจดีย์ได้ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการบูรณะ เมื่อดูช่องใต้เจดีย์ที่มีคนงานก่อสร้างพบซากกระดูกงู พบว่าเป็นช่องขนาดเล็กกว้างประมาณ 5 เซนติเมตร และยาวประมาณ 10 เซนติเมตร เปิดไว้สำหรับนำดวงไฟส่องสว่างเข้าไปติดตั้งภายใน ภายในมีโครงกระดูก2โครง ขนาดความยาวประมาณ 20 เซนติเมตร พระสมยศ ธีระวังโส พระผู้ดูแลพระอุโบสถและพระมหาเจดีย์กล่าวว่า ทางวัดกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ แต่เมื่อเจาะเข้าไปก็เจอซากงูขนาดประมาณ1ช่องอิฐ ไม่ใหญ่มาก ส่วนภาพที่เผยแพร่ออกไปทางโซเชียลมีเดียที่ดูเหมือนกระดูกขนาดใหญ่ เพราะใช้กล้องซูมเข้าไปทำให้ลักษณะดูใหญ่ ผู้สื่อข่าวคาดว่าซากดังกล่าวน่าจะเป็นงูเหลือมหรืองูสิง ไม่ใช่พญานาคอย่างที่เข้าใจ